สอนใช้เมนูรับสวัสดิการแก๊งและครอบครัวแบบง่ายๆนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเลยนะครับคือการรับสวัสดิการแก๊งแล้วก็การยืนยันตัวตนของแก๊งนะครับหลังจากที่เราติดต่อสภาเรียบร้อยเปิด ticket หาสภาเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับสภาก็จะให้เราเนี่ยทำการมายืนยันตัวตนเนาะสภาก็จะสร้างแก๊งให้นะว่าคือแก๊งอะไรสมมุติว่าครอบครัวนี้แล้วกันเพราะว่าครอบครัวเนี่ยจะ max slot ที่ สิบ แล้วก็แก๊งคือ ยี่สิบนะครับถ้าครอบครัวเราครบเนี่ยถึงจะสามารถที่จะรับสวัสดิการได้นะครับสมมติว่าผมคือหนึ่งในครอบครัวนี้เนาะให้เราทำการมากดที่ Secret นะครับแล้วก็ทำการลงชื่อรับสวัสดิการ คือต้องลงทุกคนนะ ถ้าเราไม่ลงทุกคนเนี่ยตรงนี้จะไม่ปลดล็อกให้เรารับของรางวัล คือเราต้องลงให้ครบ สิบ คน คือครบสล็อตครอบครัว หรือว่าแก๊งที่เป็น ยี่สิบ ก็คือต้องมาลงชื่อให้ครบนะครับก็กดลงชื่อไปปุ๊บ พอลงชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการกดดูของรางวัลทั้งหมด แล้วก็ทำการรับของสวัสดิการนะครับ แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยคือเราไม่ต้องให้หัวแก๊งเป็นคนแจกจ่าย เราสามารถที่จะคุยตกลงกันมาเลยว่า เอ้ยพี่ผมต้องการเกาะร้อยหนึ่ง เอ ดี ร้อยหนึ่งไม้หนึ่งอันรถหนึ่งคัน แล้วก็ให้หัวแก๊งเป็นคนแบ่งมาให้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามารับเราก็แค่กดอันที่เราคุยกันไว้นะครับอ่ะเพนปุ๊บไม้อันหนึ่งคือกดแค่อันเดียวนะ และอย่าไปกดอันอื่นนะเพราะถ้ากดอันอื่นเนี่ยของคนอื่นจะไม่ได้นะเพราะว่ามันก็เหมือนเราเอาสิทธิ์ของคนอื่นมานะครับไม่ได้ต้องตกลงกันให้ดีนะครับพอทุกคนรับของกันหมดแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นของตรงนี้ว่าหมดนะครับอย่างครอบครัวนี้นะครับที่รับหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Baby Shark เนาะตามนี้นะครับง่ายๆนะครับการรับสวัสดิการแก๊งและครอบครัวนะครับถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ถามได้หรือไม่ก็สามารถที่จะ ticket มาที่ ดี ซี ได้นะครับที่ wiptown แล้วเจอกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับส่วนคนที่อยากหาเมือง roleplay เล่นก็พิกัดหน้าโปรไฟล์ไป